สวัสดีนักศึกษาทุกท่าน วันนี้มาพบกับโครงการติวออนไลน์สู้ภัย Covid สิบเก้า กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชา พค สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยนางสาวผุสดีสุขญาติ ตำแหน่งครูอาสาสมัครกศน.ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองชลบุรี พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ข้อสิบเอ็ด กำหนดพิกัดสามเหลี่ยม หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง และ สอง ห้า ขอข้อใดเป็นรูปการเลื่อนขนานของสามเหลี่ยมรูปนี้ ข้อกอตามภาพนะคะ ข้อขอ ข้อคอ และก็ข้องอค่ะ เฉลยนะคะ คือข้ององู เพราะเป็นภาพเลื่อนขนานของสามเหลี่ยมพิกัด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง ห้า นะคะ จากโจทย์การเลื่อนขนานของรูปสามเหลี่ยมใดๆ จุดทุกจุดบนรูปจะเคลื่อนไปในแนวเส้นตรง และจุดทั้งหมดจะเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน เป็นระยะทางเท่าๆเดิมของจุดนั้น สมบัติการ เลื่อนขนานนะคะ หนึ่ง รูปที่ได้จากการเลื่อนขนานกับรูปต้นแบบเท่ากันทุกประการ สอง จุดแต่ละจุดที่สมในกัน บนรูปที่ได้จากการเลื่อนขนานนั้นกับรูปต้นแบบจะมีระยะห่างเท่ากัน สาม ภายใต้การเลื่อนขนานจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและขนาดของรูปต้นแบบ พิกัดของรูปสามเหลี่ยมในข้อนี้คือ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง และ สอง ห้า นะคะ รูปสามเหลี่ยมที่เราวาด ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะ มีการเลื่อนขนานในแนวดิ่งนะคะ ดังนั้นข้ององูนะคะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ข้อสิบสองนะคะ ข้อใดนำสมบัติการเลื่อนขนานไปใช้ในการออกแบบ ข้อกอไก่ตามภาพเลยนะคะ ข้อขอไข่ค่ะ ข้อคอควาย ข้ององู เฉลยนะคะ ข้ององูค่ะ การเลื่อนขนานนะคะ เป็นการแปลงแบบหนึ่งที่จุดทุกจุดของรูปต้นแบบเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน เป็นระยะทางเท่าๆกันนะคะ การเลื่อนในลักษณะนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการสไลด์นะคะ จากตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นรูปของลูกกุญแจที่จะเคลื่อนไปในทิศทางตามลูกศร โดยที่รูปร่างและขนาดไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ข้อสิบสามนะคะ จากภาพนำสมบัติใดจากการแปลงทางเรขาคณิตไปใช้ในการออกแบบ อันนี้ภาพนะคะ กอไก่การหมุน ขอไข่การสะท้อน คอควายการเลื่อนขนาน งองูการสร้างภาพสามมิติ ข้อกอไก่คือการหมุนนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะภาพเรขาคณิตในภาพนะคะ คือรูปทรงหัวใจนะคะ และมีจุดศูนย์กลางจุดเดียวกัน โดยหมุนรอบจุดศูนย์กลางจำนวนห้ารอบ ทำให้เกิดภาพเสมือนรูปดอกไม้เพื่อใช้ในการออกแบบ การหมุนนะคะ เป็นการแปลงที่จุดทุกจุดของรูปต้นแบบเคลื่อนที่ไปเป็นมุมเดียวกันนะคะ จะรอบจุดตึงนะคะ อยู่กับที่ที่กำหนดหรือจุดหมุน การหมุนจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกา ตามขนาดของมุมและทิศทางที่ต้องการหมุน โดยทั่วไปถ้าไม่ระบุทิศทางการหมุนจะถือว่าเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ การแปลงที่เกิดจากการจับคู่ของจุดแต่ละคู่ระหว่างรูปต้นแบบกับรูปที่ได้จากการหมุนนั้น สมบัติของการหมุนจึงสรุปได้ว่ารูปที่ได้จากการหมุนกับรูปต้นแบบต้องเท่ากันทุกประการ จุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบเคลื่อนที่รอบจุดหมุนด้วยขนาดของมุมที่กำหนด จุดหมุนจะเป็นจุดที่คงที่นะคะ ข้อสิบสี่ค่ะ ข้อใดคือการออกแบบโดยใช้สมบัติการสะท้อน ตามภาพเลยนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู เฉลยนะคะ ข้อกอไก่ เพราะรูปดังกล่าวใช้สมบัติการสะท้อนในการออกแบบนะคะ การสะท้อนเป็นการแปลงที่จุดทุกจุดของรูปต้นแบบเคลื่อนที่ข้ามเส้นตรงเส้นหนึ่ง ซึ่งเปรียบเสมือนกระจกเรียกว่าเส้นสะท้อน โดยที่เส้นนี้จะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบกับจุดแต่ละจุดบนรูปสะท้อนสมในกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสะท้อนแบบเลื่อนนะคะ ก็คือจะมีลักษณะเดียวกันนะคะ แต่อาจจะเคลื่อนที่ขึ้นไปทางด้านหน้า หรือทางด้านหลังก็ได้นะคะ จะเป็นทิศทางในการเลื่อนขนานกับแกนสะท้อนค่ะ ข้อสิบห้านะคะ การนำเสนอข้อมูลราคาทองคำที่มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อดูแนวโน้มของราคาควรนำเสนอข้อมูล โดยวิธีใดจึงจะเหมาะสม กอไก่ ตาราง ขอไข่ กราฟเส้น คอควาย แผนภูมิแท่ง งองู แผนภูมิวงกลม เฉลยนะคะ ข้อขอไข่กราฟเส้น เนื่องจากราคาทองคำมีความผันผวนในตลาดการค้า ต้องอัปเดตราคาต่อบาททั้งทองแท่งและทองรูปพรรณนะคะ การใช้กราฟเส้นเพื่อนำเสนอข้อมูลจึงมีความเหมาะสมที่สุด ตัวอย่างนะคะ จากกราฟเส้นราคาทองคำโดยเฉลี่ยต่อน้ำหนัก หนึ่ง บาทนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันจันทร์ก็จะเป็น เก้าพันเจ็ดร้อย นะคะ วันอังคาร เก้าพันหกร้อย วันพุธ เก้าพันเก้าร้อย วันพฤหัสบดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ และวันศุกร์ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในราคาทองคำหนึ่งหนัก หนึ่ง บาท ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์สามารถเขียนเป็นกราฟเส้น เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ข้อสิบหกนะคะจากตารางการปลูกสับปะรดปีพศใดได้ผลผลิตต่อไร่สูงสุด ตารางแสดงข้อมูลการปลูกสับปะรดนะคะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะเราจะแบ่งเป็นพศนะคะ พื้นที่มีหน่วยเป็นไร่นะคะแล้วก็ผลผลิตมีหน่วยเป็นตันนะคะ ต้องลองคำนวณดูนะคะ กอไก่นะคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดขอไข่สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคอควายสองพันห้าร้อยหกสิบ งองูสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะปีพศใดที่มีผลผลิตต่อไร่สูงสุดนะคะ เฉลยก็คือข้ององูนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเพราะการปลูกสับปะรดในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนั้นใช้พื้นที่น้อยนะคะแต่มีปริมาณผลผลิตต่อไร่มากกว่าในปีอื่นๆนะคะ วิธีการคิดของเรานะคะก็คือสูตรการหาผลผลิต ต่อพื้นที่นะคะก็คือใช้ผลผลิตเป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็ใช้พื้นที่เป็นตัวหารนะคะออกมาก็จะได้เป็นคำตอบผลผลิตต่อไร่นะคะก็คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เอ่อสามตันนะคะ ประมาณสามตันเจ็ดสิบห้านะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สามจุดสี่เก้าตันนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามจุดหกสองตันนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ สามจุดสองหนึ่งตันนะคะแล้วก็สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามจุดแปดเก้าตันค่ะ ดังนั้นสองห้าหกหนึ่งนี้นะคะก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดจะมีผลผลิตต่อไร่สูงสุดค่ะ ข้อสิบเจ็ดนะคะจากแผนภูมิชาวประมงจับปลาได้มากกว่ากุ้งกี่กิโลกรัม เรามาดูที่แผนภูมิกันนะคะแผนภูมิแท่งแสดงจำนวนสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในหนึ่งวันนะคะ ข้อกอไก่ห้ากิโลกรัมขอไข่สิบกิโลกรัมคอควายสิบห้ากิโลกรัมและงองูยี่สิบกิโลกรัมค่ะ เฉลยนะคะข้อขอไข่ค่ะสิบกิโลกรัมเพราะดูจากแผนภูมิแท่งแล้วชาวประมงจับปลาได้สามสิบกิโลกรัมนะคะ และจับกุ้งได้ยี่สิบกิโลกรัมนะคะดังนั้นชาวประมงจับปลาได้มากกว่ากุ้งเป็นจำนวน โดยใช้สามสิบกิโลกรัมลบด้วยยี่สิบกิโลกรัมนะคะก็จะเท่ากับสิบกิโลกรัมนะคะก็คือข้อขอไข่เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ สิบแปดนะคะดนัยต้องการทำแผ่นป้ายโฆษณาขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรยาว สาม เมตรทางร้านคิดค่าจ้างทำป้ายตารางเมตรละสองร้อยบาทดนัยจ่ายค่าจ้างทำป้ายรวมค่าออกแบบ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทร้านคิดค่าออกแบบกี่บาท กอไก่ สองร้อย บาท ขอไข่ สองร้อยห้าสิบ บาท คอควาย สามร้อย บาท งองู สามร้อยห้าสิบ บาท คิดกันได้เลยค่ะ เฉลยนะคะ ข้ององู สามร้อยห้าสิบ บาท เพราะขนาดป้าย หนึ่งจุดห้า เมตร คูณด้วย สาม เมตรนะคะ ก็จะได้ ขนาดของป้ายคือ สี่จุดห้า ตารางเมตรนะคะ ราคาป้ายตารางเมตรละ สองร้อย บาทนะคะ ก็นำ สี่จุดห้า ตารางเมตร คูณด้วย สองร้อย บาทนะคะ ก็เท่ากับ เก้าร้อย บาทนะคะ แต่ในคิดราคาป้ายรวมค่าออกแบบแล้วเนี่ย เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้นค่าออกแบบ ก็คือนำราคาที่ร้านคิดนะคะ ลบด้วยราคาป้ายนะคะ ก็จะได้จำนวนเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาค่าออกแบบนั่นเองนะคะ ข้อ สิบเก้า วันชัยเป็นตัวแทนขายบ้านของหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง ซึ่งจะได้ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน ถ้าวันชัยขายบ้านได้สองหลัง ราคาหลังละ หกแสนห้าหมื่น บาท และ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท วันชัยจะได้รับค่านายหน้าเป็นเงินกี่บาท ข้อกอไก่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ขอไข่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาท คอควาย สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท งองู สามหมื่นเก้าพัน บาท เฉลยนะคะ ข้อคอควาย สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เพราะวันชัยรับค่านายหน้าจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการขายบ้านได้สองหลัง เราจึงต้องนำบ้านหลังที่หนึ่งนะคะ และบ้านหลังที่สองมาบวกกันนะคะ มารวมกันก็จะได้เป็นราคา หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ จากนั้นเรามาคูณด้วย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ หรือ เราจะนำ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่น บาทคูณด้วยสามนะคะ และหารด้วยร้อยก็จะได้คำตอบที่เท่ากัน คือ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ข้อ ยี่สิบ นะคะ สมชายเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยบริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งกำหนดวันทำงานเป็นวันจันทร์ถึงเสาร์ โดยจ่ายค่าจ้างวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้ามาทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์จะได้ค่าจ้างสองเท่า แต่ถ้าหยุดงานในวันปกติจะถูกหักค่าจ้าง ถ้าเดือนมิถุนายน สมชายลาหยุดงานในวันปกติสองวัน และมาทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์ โดยวันที่หนึ่งมิถุนายนตรงกับวันเสาร์ และวันที่สามมิถุนายนเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ อยากทราบว่าเดือนมิถุนายน สมชายจะได้รับค่าจ้างกี่บาท ข้อกอไก่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ขอไข่ เก้า พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท คอควาย เก้าพันหนึ่งร้อย บาท งองู แปดพันสี่ร้อย บาท เฉลยนะคะ ข้ององูค่ะ แปดพันสี่ร้อย บาท เรามาวิเคราะห์กันนะคะ ในเดือนมิถุนายนวันที่หนึ่งเป็นวันเสาร์นะคะ และวันที่สามเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ จากนั้นก็จะเป็นวันทำงานกับวันหยุดนะคะ ที่อยู่รวมกันในนี้นะคะ การวิเคราะห์คือเดือนมิถุนายนจะมี สามสิบ วันนะคะ เป็นวันทำงานปกติ จันทร์ถึงเสาร์นะคะ นับได้ ยี่สิบสี่ วัน วันหยุดนักขัตฤกษ์หนึ่งวัน และเป็นวันหยุด ห้า วันนะคะ สมชายทำงานวันปกติจันทร์ถึงเสาร์ ค่าจ้างวันละ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่ลาหยุดไปสองวันนะคะ ดังนั้นสมชายทำงานวันปกติคือ ยี่สิบสี่ ลบด้วยสองนะคะ ก็จะเหลือแค่ ยี่สิบสอง วันนะคะ คูณด้วย สามร้อยห้าสิบ บาท ก็จะได้เป็นเงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ สมชายทำงานในวันหยุดนักขัตฤกษ์จำนวนหนึ่งวัน ในวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะได้ค่าจ้างสองเท่านะคะ ก็เอาไปคูณด้วย สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็จะได้เป็นเงิน เจ็ดร้อย บาทนะคะ สรุปสมชายจะได้รับค่าจ้างในเดือนมิถุนายนเป็นจำนวนเงิน แปดพันสี่ร้อย บาทนะคะ ก็คือ ยี่สิบสอง วัน คูณด้วย สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ส่วน หนึ่งวันคือวันนักขัตฤกษ์นะคะ ก็จะได้ค่าแรง เจ็ดร้อย บาทนะคะ ก็นำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็นเงินทั้งหมด แปดพันสี่ร้อย บาทค่ะ มอบหมายงานนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักศึกษาศึกษาด้วยตนเองเพิ่มเติมในเรื่องดังต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง การแปรรูปเรขาคณิตได้แก่การสะท้อน การเลื่อนขนาน และการหมุน สอง การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิแท่ง แผนภูมิวงกลม กราฟเส้น และตารางนะคะ สาม การหาพื้นที่รูปทรงเรขาคณิต และการคำนวณโจทย์ละคนนะคะ หรือเราจะสามารถศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ตามลิงก์นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลานักศึกษาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไปนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามค่ะ